แนะนำการเข้าใช้ Wi-Fi นะครับ กด Smart ขึ้นมาครับ นะฮะจากนั้นเลือกไปที่ตั้งค่านะครับ กดตกลงครับ พอกดตกลงนะครับ เราก็เลื่อนไปที่ตัวเลือกครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ การตั้งค่าเครือข่ายครับ กดตกลงครับ นะฮะแล้วก็เลื่อนลงมาที่เครือข่าย Wi-Fi ครับ กดตกลงครับ นะฮะแล้วก็เปิด Wi-Fi แล้วก็ลงมาที่สถานีฐานครับ กดตกลงครับ นะเขาจะรันสักครู่หนึ่งนะครับเขาก็รันสักครู่หนึ่ง นะครับ พอสัญญาณ Wi-Fi ขึ้นมาครับ เราก็ไปเลือกใช้ตัวที่เรา จะเชื่อมต่อครับ นะไปตัวที่เราจะเชื่อมต่อครับ ถ้าเชื่อมต่อนะฮะกดตกลงครับ รหัสผ่านกดตกลงครับ นะจากนั้นเราก็ถ้าจะใส่ เป็นตัวหนังสือเป็นตัว password นะครับ กด Input นะครับ ก็จะขึ้นตัวเลขตัว นะครับหนังสือมานะครับ ถ้าเราต้องการกลับใช้ Return นะครับ นะฮะถ้าเป็นตัวหนังสือตัวเลขนะครับ กดที่รีโมทได้เลยครับ นะฮะ